มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงมาชนกับเราเขาเสีย เรามีความผิดไหมครู ก็ต้องดูค่ะว่าเขาฝ่าไฟแดงมาหรืออะไรใด ๆ ก็ต้องให้ตำรวจลงในสำนวนนะคะ จากการชี้ถ้าเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด เขาขับมาชนเราแล้วตุยอ่ะ ตุยอ่ะแล้วก็เราไม่ผิดอ่ะ จะมาฟ้องร้องอะไรเราได้อ่ะ ถูกไหม แต่ตามหลักของมนุษยธรรมอะค่ะนะคะ มีคนตุยอย่างเงี้ยเราก็ไปช่วยงานบ้าง ช่วยได้ตามมนุษยธรรมอะช่วยค่างาน ช่วยข้าวสารสักกระสอบหนึ่งค่างานศพเขาอะไรเงี้ย ช่วยบ้าง แม้เราไม่ผิดก็ตาม มันแยกออกนะ แยกออกนะ มนุษยธรรมนะ กับฐานที่ความผิดนะ แต่ส่วนอย่างอื่นถ้าเราไม่ผิด ทางฝั่งญาติเขาจะมาฟ้องร้องเราจะมาแบบว่าอะไรกับเราน่ะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนเราขับรถของเราดีๆอ่ะคุณขับรถพุ่งมาชนแล้วคุณตุยอ่ะ ผิดถูกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครตุยใครไม่ตุยนะคะ ผิดถูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเจ็บมากเจ็บน้อยกว่ากันนะคะ ผิดถูกมันขึ้นอยู่กับว่าใครขับรถประมาท ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา บางทีคนตุยก็ขับประมาทเอง เพราะฉะนั้นจะไปเรียกร้องอะไรจากใคร นอกจากเรียกร้องไม่ได้ตุยแล้วอะนะคะ ตุยไปแล้วอะญาติคุณยังต้องมารับผิดชอบแทนนะคะ ทายาทของคุณนะคะ ถ้าคุณขับรถเนี่ยพุ่งไปคุณขับมอเตอร์ไซค์พุ่งไปชนรถเก๋ง รถหรูอย่างเงี้ย แล้วรถเก๋งเขาก็ได้รับความเสียหายแล้วคุณตุยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรถคุณไม่มีอะไรเลยตำรวจก็ชี้ออกมาแล้วแล้วคุณขับพุ่งไปอย่างเงี้ย คุณผิดมอเตอร์ไซค์ผิดแต่มอเตอร์ไซค์ตุยไปแล้ว นะคะ รถยนต์ที่เขามีประกันประกันก็จะซ่อมรถให้เขาก่อน เสร็จแล้วทุกบาททุกสตางค์ บริษัทประกันก็จะไปเรียกเก็บจาก ฝั่งคู่กรณีแม้จะตุยไปแล้วก็ตาม ถามว่าเอาตุยไปแล้วเรียกเก็บกับใคร ลูกไงคะ ลูกไงคะ แล้วก็เล่าแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะ ลูกสาวคุณพ่อขับรถมอเตอร์ไซค์ขับไปชน กับรถยนต์ นะคะ แล้วคุณพ่อตุย งานศพพ้นไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นมีจดหมายโนติสจากบริษัทประกันมาเรียกเก็บ ค่าซ่อมรถของฝั่งคู่กรณีนะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่เขาเป็นฝ่ายถูกเนาะ ลูกสาวบอกไม่เกี่ยวค่ะพ่อเราเสียไปแล้วเราไม่เกี่ยวไม่ไปตามหมายเรียก นะคะ สุดท้ายขึ้นศาล สุดท้ายเจอหมายศาลนะคะ มันเป็นไปตามขั้นนะคะไม่ยอมไปก็เป็นไปตามขั้นอะโดนฟ้อง สุดท้ายก็ต้องจ่ายอยู่ดี เห็นไหมคะ เราทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลัง การขับรถประมาทเอ่ยนะคะ ไม่ใช่จบแค่จบชีวิตนะคะ ไม่ใช่จบแค่ว่าเราจบชีวิตนะ เราทำดีสิ่งที่ดีมันทิ้งเอาไว้ เราทำพลาดสิ่งที่พลาดนั้นคนที่อยู่ตามหลังก็ต้องมาชดใช้นะคะ ทายาทมีหน้าที่อะไรรับมรดกก็จริง ทั้งมรดก และรับหนี้ด้วยนะจ๊ะ